ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicky Story นะครับ อันนี้ก็กำลังเตรียมอาหารให้น้องนะครับ เป็น ต้มเนื้อนะครับ พี่ฟิล์มกำลังตัดให้เป็นเล็กๆนะครับ
จะได้กินง่าย เราก็ตัดแบ่งให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เขาจะได้กินง่ายเนาะนี่ก็ ตัดให้ได้เล็กที่สุดครับ บอกเลยครับวันนี้ชอบแน่นอน
เมนูโปรด
ของชอบของชอบ
นอนรอแล้วนะครับนิกกี้
พี่นิกนอนรอแล้ว
อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึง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  เป็นหนักเบามาแล้วเหรอลูก หืม เฮ้ยเอ้าเอ้า นอนกับพี่น็อตเลยไหวทำไมทำหน้าอย่างนั้นลูกหืม เย็นไหมข้างนอกเย็นไหมหนาวนะ น้องลาย มาแล้วอุ้ยอายอุ้ยอายมาแล้ว อุ้ย นอนเล่นนอนเล่นรอเหรอ นอนเล่นรอเหรอเหรอคะน้องลายลูก อุ้ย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 ดูทำหน้าดูทำหน้า โอ้โห จะอุ้มไม่ไหวแล้วแหละพี่น็อตอุ้มไม่ได้แล้วแหละ ต้องยกสองขาแล้ว ต้องยกน้องสองขาแล้วเวลาอุ้มน่ะอุ้มทั้งตัวไม่ไหวแล้วมั้งหนักเกินไปแล้ว หนักเกินไปแล้วใช่ไหมคะน้องลายลูก เฮ้ยหนักเกินไปแล้วใช่ไหมคะหนูหนักเกินไปหรือเปล่า หืม พี่นิกกี้ล่ะลูก หืม เอานอน เอา นอนก็เป็น อุ๊ย โอ้
แล้วลงแล้ว
อืม อืมดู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  ดูเอา มือซ้ายมือขวาเอานั่นก็เขี่ยเอาน้องลายก็เขี่ยเอามือพี่น็อตน็อตลองเอามือออกจากน้องลายดิ <laughs> ไม่ต้องจับหรอกไม่ต้องจับหรอกเอามือออกเลยนี่พี่น็อตเอามือออก <laughs> เออเออเออเอามือออกเลยพี่น็อตไม่ต้องจับหรอก <laughs> มันก็ไปมุดพี่น็อตเลยเอาเอาจะทำอะไรจะทำอะไร กุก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  แล้ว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 มันเครียดจังเลยดูมันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวมือพี่ปอยเปื้อนหมึก ปิ้นงานเลยเติมหมึกเปื้อน มานั่งคอยเร็วๆมาคอยเร็วๆวันนี้จะได้กินอะไรเนาะ ไปหนักเบามาเรียบร้อยใช่ไหมวันนี้น่ะ พี่นิกสบายตัวยังลูก น้องสบายตัวยังเนาะ จะได้กินนะรอพี่ฟิล์มนะรอพี่ฟิล์มนะ รอพี่ฟิล์มนะครับลูกน้องรอพี่ฟิล์มนะคะพี่นิกครับลูก พี่นิกครับพี่นิกรอพี่ฟิล์มนะคะพี่ฟิล์มกำลังทำให้น้องนะลูกครับรู้แล้วครับเดี๋ยวได้กินนะลูกนะเดี๋ยวได้กินครับอ๋อดูลงไหลไปนอนกับน้องไป ไปนอนกับน้องไปลูกไป นอนกับน้องไหม ได้ยินเสียงหรือยังเนี่ยไปส่องแล้วไปส่องพี่ฟิล์มแล้ว ส่องพี่ฟิล์มแล้ว พี่ฟิล์มดูน้องมอง <laughs> พี่ฟิล์มทำกับข้าวให้อยู่นะคะโอ้ยนอนคอยน้องนอนคอยลูกเก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยครับลูก น่ารักจังเลย นอนคอยพี่ฟิล์มทำกับข้าวนะคะนู่น น้องลายก็นอนคอยกับพี่น็อตนะ เดี๋ยวได้กินนะลูกนะ เดี๋ยวได้กินนะคะ ไปนอนกับพี่นิกไหมมาหาพี่นิกนะ ดูพี่นิกหน่อยดูพี่นิกดูพี่นิกดูพี่นิกนอนคอยพี่นิกนอนคอย เดี๋ยวได้กินนะโอ้ได้ยินเสียงพี่ฟิล์มลุกแล้วนี่ไปนอนคอยก่อนไป ไปนอนคอยไป ไปนอนคอยไปเด็กๆเดี๋ยวได้กินนะ โอเคโอเคนั่งคอยนั่งคอยเก่งมากลูกเก่งมากว้าวพี่ฟิล์มกำลังจะคลุกให้น้องนะคะ ส่วนน้องๆนู่นน่ะ คอยอยู่ตรงนู้นแล้วค่ะ อาหารน้องวันนี้นะคะอ้าวไมโล
อยากช่วยครับ
อยากช่วยพี่น็อตเอาถ้วยน้ำไปให้น้องยัง ไปไมโลไม่ต้องช่วยหรอกไป โลไม่ต้องช่วยหรอกลูก ครับ เอ้าบังกล้องแล้วนี่เอาอยากเข้ากล้องอ่ะเอาถ่ายก็ได้อ่ะไหนมองกล้องก่อน มองกล้องก่อน
เนี่ย พอ
โลมองกล้องก่อนเร็ว <laughs> มาช่วยอาหารพี่นะลูก อ๋ออ๋อ อ๋อดูค่ะมาช่วยพี่ฟิล์ม เป็นกำลังใจให้พี่ฟิล์มเหรอ
ไม่ลูก
<laughs> ดูนั่งเลย ไปไหนอีกทีนี้ไปไหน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 
จะไปไหนของหนูน่ะ
คลุกให้น้องนะ
หืม
เอา บังอีกบังกล้องอีก เอา อยากช่วยจริงๆนั่นน่ะ
มาลูกลูกนั่ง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 ลูกนั่งนั่ง
โอเคนั่งลงนั่งลง น้ำแบบนี้พี่นิกเขาชอบ คล้ายๆแบบกึ่งข้าวต้มมันเป็นน้ำคลุกคลิกนะ
กินง่าย
กินง่ายใช่ไป
เสร็จแล้ว
พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไปดูกันนะคะ โอ้โห ดูค่ะ FC ดูค่ะ โอ้โห
มามามา
โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก ได้กินเลย วันนี้ได้กินเลย ง่ายมากๆ เก่งมากๆเลย โอ้โห นั่งคอยนะคะ
ลายมานี่มา
ไปลายลูกไป โอ้เก่งมากเลยลูก โอ้ยสุดยอดเลย นับวันนี้ยิ่งเก่งนะคะ FC น้องยิ่งรู้จักความนะคะ ไม่ต้องบอกนะคะ ถ้ารู้ว่าจะได้กินอาหารนี่นั่งคอยเลยค่ะ ไม่ดื้อเลยนะคะ กินเยอะๆเลยลูก สุดยอดเลย ดำเมาดำเอาเลยไหนน้องลาย เป็นไงลูก กินเลยค่ะ กินเลยค่ะลูก เสียงพี่นี่กินไปแต่อร่อยเนาะ บุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บบับเลย
กี้กินดังยัง
กินดังมากเลย สงสัยจะอร่อยนะนี่ ไม่น้องเขาชอบกินแบบน้ำอ่ะ
ใช่ชอบ
พี่นิกเขาชอบกินแบบที่มีน้ำคลุกคลิกเนี่ย ยิ่งเป็นข้าวต้มยิ่งง่าย เพราะว่าพี่นิกเขาแก่แล้ว <laughs> เขาจะได้ไม่เคี้ยว เขากินง่ายๆ ใช่ไหมพี่นิกแก่ยังลูก โอ้ FC คะ เพิ่งวางลงนะคะนี่ ไปแล้ว ครึ่งถาด จริงๆนะเนี่ยน็อตครึ่งถาดแล้ว ดูลายดิ ลายยังเต็มอยู่นะคะ น้องลาย ยังเต็มอยู่นะคะ ค่อยๆกินค่ะน้องลาย พี่นิกนี่รวดเร็วได้ใจมากเลยค่ะ ดูน้องลายทางนี้ สู้เขาลูก สู้เขา สู้พี่นิกลูก สู้พี่นิกเลยลูก ไปดูพี่นิกกันค่ะ โอ้ย ชื่นใจนะคะนี่ จะหมดแล้วนะคะ FC เสียงกิน FC คงได้ยินนะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ทั้งนิกกี้และเจ้าลาย มาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ